เรามาหาเราทำห้องเราเหอะ
วันนี้แม่เล่นอะไรแม่
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
แม่เล่นอะไรถ่ายวิดีโออยู่
เฮ้ยถ่ายวิดีโอไว้
แม่เล่น
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
VR
ใช่ตอนนี้
ปลาฉลาม
เวียปลาฉลามอยู่ตอนนี้ เราก็ ต้องบอกว่าคือมองขึ้นไปปั๊บนะ
เราปั่นเดินข้างหลัง
เราจะเห็น จาก VR เราก็จะเห็นเรืออยู่ข้างบน แล้วก็มี แท่งๆอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเป็นสายส่งออกซิเจนลงมา ข้างหน้าเราก็จะมีหุ่นยนต์บางอย่าง อย่างนี้คนข้างนอกเห็นเหมือนเราไหมอ้วน
เห็นนี่ไงจอเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
อ๋อเห็นเหมือนกันใช่ป่ะ
อย่าเอาขึ้น
เฮ้ยเด็ด
น้ำบอลทำไม
นี่เฮ้ยมันเจ๋ง มันเจ๋งจริง
น้ำบอลมันจะมีแบบลงไปชั้นเหวปะ
มันไม่ขยับ เฮ้ย มันขยับแล้ว
เดี๋ยวมันลงไปลึกๆ
เฮ้ย มันขยับแล้ว
แม่ลองบัว
เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ
เก้าอี้ทอง
กลัวกลัว
เห็นไหม
อินอินอินนิดนึง แอบอิน แอบลุ้น เฮ้ย มันคุ้ม ปานทั้งสองชิ้น3,500เอ้ย35,000ลูก เฮ้ย เฮ้ย คุ้มอ่ะอ้วน
เครื่องละ17,000กว่าตอนนั้นตอนนี้เหลือ 12,000
เฮ้ยตอนนี้เหลือ 20,000แล้ว
เท่าไหร่
หมดนี่เหลือ20,000แล้ว
เฮ้ย 20,000คุ้มคุ้ม
ฮะ 20,000
ใช่หมดนี่เหลือ20,000 แล้ว
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ มันเจ๋งอ่ะ ให้แม่พี่มานั่งเล่นดีกว่าวะกับพ่อพี่
เดี๋ยวนะ ยายเนี่ยนะ
เออ ให้แม่กับพ่อมานั่งเล่นเว้ยอ้วน
เดี๋ยวมา
ตาชูอาจจะแบบ
เออ ให้ยายมาป่ามันมัน
แล้วก็เอาโกโก้มากิน
เออ อย่างนี้เราก็แบบไปขี่อูฐที่อียิปต์ก็ได้สิ ใช่ไหมอ้วน เอาอ้วนไปไหนอ้วนไปละ ใช่ไหมป้าน
อือฮึ
เราก็ไปขี่อูฐที่อียิปต์ก็ได้อะ
ไม่ต้องเสียสักบาท
โดยไม่ต้องเสียตังค์
เสียแค่20,000กว่าบาท
<laughs> ช่วงนี้เหมาะกับการขี่อูฐนะ
เสีย20,000กว่าบาทได้ไปทุกที่
เออ นี่เราถ่ายวิดีโออยู่ปะ
อือฮึ
เฮ้ย มันเจ๋งมากเลยอะนะตอนนี้เราน่าจะอยู่ แอตแลนติกเนาะ
แม่มองลงไปข้างล่างบ้างไหมดูความ
เฮ้ย มีปลากระเบน มีปลากระเบนอยู่ทางด้านขวา
จะมีความสุขได้อีกไม่นาน
เฮ้ย เจ๋งว่ะ อ้าว
สวยไหมปลากระเบน
เฮ้ย มันเจ๋งนะเนี่ย เฮ้ย สวย
แม่เรามองข้างๆบ้างก็ได้นะ
ชอบชอบชอบ เฮ้ย ไม่ป่านแบบมันเจ๋งจริงนะ
ใช่มันน่ากลัว
เจ๋งอ่ะ นี่คือเราก็กำลังจะลอยลงไปข้างล่างละ ป่านมันมีปลากระเบนเหมือนที่เราไปดูที่โอซาก้าเลยอ่ะ
อืม เสีย20,000กว่าได้ไปทุกที่ในโลกแม่
ใช่ใช่ เราซื้อเถอะ
ได้ไปในโลกอื่นมิติอื่นด้วย
ใช่ เราเบื่อเบื่อเราก็มานั่งดูฉลามใต้ทะเลตรงนี้เอาก็ได้
ฉลามมันจะน่ารักหรือเปล่าป่าไม่รู้นะ
ฮะ มันก็ไม่น่ารักอยู่แล้วแหละ มันเจ๋งมากเลยป่ะเนี่ยเห็นป่ะข้างๆขวาข้างกรงอ่ะ ก็มีอะไรนะ
ไอ
อะไรนะ
บอกความลึก
เออ
กับที่สื่อสาร
something big ไอ้ยป่านแปลดิ
เดี๋ยวดูก่อน
แปลเนี่ย
ไม่ทัน
down here
เออ where the hell เอ้ยอ่าน
อันนี้ where the hell อะไรวะ
ไม่ทัน
มาแล้วดิ มายัง
ยัง ยัง
เฉย
The
จะใส่ลาฟ้า
seismometer อ๋อ
Something moving around down there มาแล้วมาแล้ว
บางอย่างเคลื่อนที่อยู่รอบ
มีบางอย่างเคลื่อนที่อยู่ข้างล่าง
ๆ รอบๆ around there
ดาวดาวอะคำว่าดาวใช่เห รอ
around there around มัน around there
Around down there เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลึกป่ะแม่
เริ่มลงไปลึกแล้ว ยานลงไปแล้ว เดี๋ยวฉลามน้ำพุ่งเหลือข้างล่าง รู้เลย
รู้ได้ไงอ่ะ
ฉลาดไง ถามได้ โอเค ดูดิ you gonna be a light fish อะไรเนี่ย
Keep your eye open เปิด
Keep your eye open, watch the cable
เบิกตา
and don't swing the gate you got there.
แม่ลองสวิงได้ไหม
แสดงว่าโอ้ย
แล้วป่านนี้เงียบๆนะได้อรรถรส
วันมันมาแล้ว ก็ติงตอง ชีวิตนี่ติงตองมาก ปานปานมีแปะแมงกะพรุนอย่างที่นู่นด้วย เจ๋งว่ะ ปาน เรามาแกล้งยายกันเถอะ
ทำไม
โดยการเอายายใส่
ยายมีหนังมาให้ดู
เออ ใช่ แม่แม่มีหนังมาให้ดู อะมาแล้ววะเนี่ย อ้าแมงกะพรุน
ยายบอกว่ายายชอบมาดูสัตว์นี่ ยายดูสัตว์แล้วยายดูมีความสุขอะ
โอ้
มัน
น้อง
เมื่อกี้แม่ตกใจไปนิดนึง
ออเดอร์มาพอดีน้อง
ไม่ได้ตกใจหรอกบอกเลยก็เล่นเล่นไปงั้นละ
อืม
มันก็ต้องเล่นให้สมกับ ที่ได้เล่นอะนะ
อันนี้มันขึ้นยังไง
ฮะ
อันนี้ขึ้นยังหรือว่าลง
มันลงมันกำลังลงอยู่
ลอง เพิ่งมาเพิ่งมา
ก็ยังไม่ถึงอีกเหรอ
เออยังไม่ถึงข้างล่างเลยพี่ยังไม่เจอ
นาน
นานนานอยู่นานอยู่
พี่ยังไม่เจอฉลามเลย
เดี๋ยวเจอ
ยังไม่เจอฉลามเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวปันอัดคลิปต่อไปนะ อันนี้คลิปแรก
พี่ว่า